แสดงความเคารพนายกรัฐมนตรีหมด ตรง
กับผมพันเอกสุรังวิทยาวงศ์สรุจิผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ครับ
กับผมนายธาตรีสิริรุ่งวณิชรองผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษครับ ผมนายอุดมศักดิ์นายอำเภอวารินชำราบครับ
ผมพันเอกสุพจน์ จุนสาผู้การจังหวัดจังหวัดวารินชำราบครับ
ไม่เป็นไร
ดิฉันนางกุลชยาคุณเทนเดชารองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตอุบลราชธานีค่ะ
ใจเลย แหมพอจะหายเลยนะ
ทั้งหมดตรง ยกอกอึ๊บ พัก ทั้งหมดตรง ยกอกอึ๊บ พัก
สวัสดีนะครับ มาเยี่ยม
ครับ ตอนนี้หมอที่ผ่าตัดชื่อหมอพรเทพครับ
ครับ เมื่อเช้านี้ก็ยังเพิ่งจะเอาไปล้างแผลในห้องผ่าตัด พอดีแผลที่ขาข้างนั้นมันค่อนข้างใหญ่ก็เลยถ้าทำในวอร์ดก็คงจะเจ็บก็เลยไปดมยาสลบครับ
ที่นี่ support ได้หมดทุกอย่าง
ก็ทำได้หมดครับ
ต้องโคอะไรกันกับโรงพยาบาลอื่นไหม
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่หนักผมก็ต้องการใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ co กับทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ครับโรงพยาบาลจังหวัด
ตอนนี้
เจ็บปวดข้อพับครับ มันแสบ
อะไร
ครับ ครับ
เช็ค
ครับ
ได้เดี๋ยว
นี่ท่านนายกจะต้องมอบก่อนไหม
ถ้าก็ต้องไปทำกายภาพที่เขา
น่าจะเอาแผ่นน่าจะเอาผ้าแผ่น มันจะไม่
แล้วก็ทำกายภาพเพื่อให้มัน
ครับ
เข้า ขาลูกขายังแข็งแรงอยู่
อ๋อขาข้างนั้นก็เป็นแผลอยู่ครับก็ต้อง ก็ทำแผลครับ ข้างนั้นก็
ทำโอเค
แผลสะเก็ดเหมือน
แผลก็โดนด้านนั้นก็โดนแรงระเบิดอัดไปก็มี
รู้สึกอะไรไหม ตอนนี้เจ็บ
อยากได้ครับ
ขากลางใช้ได้ นะ ขากลางใช้ได้โอเค
ครับ
ขาอื่นช่างหัวมันขากลางยังอยู่
ครับ
โอเคได้ อันนั้นไม่มีของปลอมมาให้
ครับ
อันนี้ห้องราชการสนามมี3 ราย
สามหนึ่งสองแล้วใครอีกคน
9เต็ง8เต็ง7นะครับ
หนึ่งสองไม่คนข้างใน
สามคนไหน
สามคนนี้ครับ1 2 3
คนนี้ด้วยโอ้ยนี่หายแล้ว
ครับ คนนี้โดนที่น่อง
หายแล้ว
ที่น่องเป็นแผลเย็บ
ไหนลูก
น้องโดนที่ไหน
โดนที่น่อง
นี่ตรงนี้ใช่ไหม นี่รัฐมนตรีกลาโหมมาเยี่ยม อายุเท่าไหร่ อายุ
21 ปีครับ
เป็นทหารเกณฑ์
สมัครมา
สมัครมา ปีไหน
ปี
พอตรงนี้เข้ามา
อยู่ใกล้ใกล้คนที่
18 ปีนี่ทหารเกณฑ์หรือว่าทหารสมัคร
สองลูกที่วาง
ที่สมัครโอเค อ๋อ อายุ18นี่หรอ
ออนไลน์ครับทหารออนไลน์
สมัครออนไลน์ค่ะ เข้าประจำการวันที่1พฤษภาคม
การที่ให้ สมัครเข้ามา
เป็นคนที่ไหน
คนสารคามค่ะชื่นชม
เข้า
ยังไม่เป็นไรนะ โดน สองข้างเลย ตอนนี้อาการ ตอนนี้แสบ เครื่องไปเห็นชัดยังเห็นชัดเหมือนเดิมปกติหรอก แต่ขาไป จากเส้นเดียว เนี่ย ความดีคุ้มครอง นะ สู้ๆนะครับไม่ต้องถอยเดี๋ยวกลับไปก็กลับไปรับราชการเหมือนเดิมอายุเท่าไหร่ สมัครมาเหมือนกัน เยี่ยมสมัครทั้ง3 คนเลยไม่ได้ แล้วมีใครมาก็ใครบ้าง
ไม่มีค่ะแต่